เอาปลาบูมาไว้ นี่เป็นปลาบู
อ๋อ ครับ
ทางนี้เป็นปลาหมอ
ครับ
ปลาหมอ ซีพี
โอ้ เราใช้อะไรเลี้ยงมันเนี่ยพ่อ
เอาหัวอาหารปลาดุกนี่ละ
อ๋อโอ้
นี่แม่พันธุ์
ครับผม
นี่ตัวแม่พันธุ์
โอ้
นี่ นี่พ่อพันธุ์
ครับ
นี่
โอ้
จะตัวใหญ่
ครับอืมตัวใหญ่จริงครับ
เออ นี่ตัวแม่พันธุ์ตัวใหญ่
ครับ โอ้
ที่อะไรแล้วก็ต้องทำอาชีพทำไร่ทำนาทำสวน
ครับผม
แล้วก็ผสมผสานไปอย่างนี้แหละ
ครับ
ให้มันมีหลายๆอย่าง
อื
หน้าร้อนมีอะไรมีปลา
ม ครับ
หน้าฝนมีอะไร
ครับ
มีผลไม้มีผักอะไรอย่างนี้พอเสริมๆกันไป
ครับ ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ วันนี้นะครับนัดนะครับก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับมาเยี่ยมชมนะครับ สวนเกษตรนะครับไร่นาสวนผสมอีกหนึ่งสวนนะครับที่คุณพ่อนะครับ เอ่อทำนะครับได้สวยงามอีกหนึ่งสวนนะครับมีทั้งการเลี้ยงปูนาการเลี้ยงปลาการเลี้ยงหอยกุ้งฝอยต่างๆนะครับส่วนมีที่มาที่ไปในการเลี้ยงยังไงเดี๋ยวไปพบกับคุณพ่อกันเลยนะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตคุณพ่อแนะนำตัวเองหน่อยครับคุณพ่อชื่อคุณพ่ออะไรครับ
พ่อชวนแม่ระดม
ครับผมพิกัดวันนี้เราอยู่ที่ไหนพ่อ
อยู่บ้านเมืองบัว อยู่บ้านเมืองบัวตำบลเมืองบัว
ครับ
อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผมวันนี้นัดนะครับต้องขอให้คุณพ่อชวนเนาะ
ครับ
ครับผม พานัดเนี่ยเที่ยวชมสวนเกษตรของคุณพ่อหน่อยนะครับว่ามีความเป็นไปเป็นมายังไงแบบไหน
เออ
ก่อนจะเป็นอย่างเงี้ยคุณพ่อทำอะไรมาก่อนในพื้นที่ตรงนี้
พื้นที่ตรงนี้มันก็เป็นที่ว่างเปล่า
อ๋อครับ
พอ ก่อน
ครับ
ยังไม่มีโควิด
ครับ
พ่อก็ทำบ่อปู
โอ้ครับผม
ทีนี้ทำบ่อปูแล้ว ทางศูนย์
ครับ
ก็มาเยี่ยมไม่ได้
ครับโอ
<laughs> ก็เลย้ปล่อยว่า ขายปูไปเรื่อยแล้วก็ พอปูหมด ทางศูนย์ก็ยังไม่ มาเยี่ยมไม่ได้เพราะว่าตอนช่วงนั้นมันติดโควิด
ครับ
ก็เลย มันก็จะห่างๆกันไปหน่อย
ครับผม
ต่อมาตอนนี้เพิ่งจะเริ่มใหม่
ครับ
เพิ่งจะเริ่มใหม่เพิ่งจะเอาพ่อแม่พันธุ์ปูมาลง
ครับผม อืมอันนี้เป็นบ่ออะไรครับพ่อเนี่ยอันนี้ฟังนี้
อันนี้เป็นบ่อ เอาปลาบูมาไว้ นี่เป็นปลาบู
อ๋อ ครับ
ทางนี้เป็นปลาหมอ
ครับ
ปลาหมอ ซีพี
โอ้ เราใช้อะไรเลี้ยงมันเนี่ยพ่อ
เอาหัวอาหารปลาดุกนี่ละแล้วก็ลำลำอ่อนลำไหน
อ๋อ ครับผมอ๋อก็คือเราให้วันละกี่ครั้งยังไงพ่อ
ฮะ
อาหารเราให้วันละกี่ครั้ง
วันละครั้งหรือว่า สองสามวันละให้ครั้งก็ได้
อ๋อแล้วแต่เราสะดวกเนาะ <laughs>
ครับ คือให้บ่อยๆก็ไม่ได้
ครับผม
น้ำมันก็เสีย
อ๋อ
แล้วก็นานๆ สี่ห้าวันก็ให้ครั้งหนึ่ง
ครับ
สองสามวันให้ครั้งหนึ่ง
ครับ
ให้ไปเรื่อยๆอันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ อืมระบบน้ำที่นี่เราใช้เป็นระบบน้ำอะไรพ่อ
น้ำนี่เป็นโซลาร์เซลล์
อ๋อ
เจาะเจาะบาดาล
ครับ
แล้วน้ำมันก็ไหลลงไปในบ่อนู่นทางนู่นเป็นบ่อกุ้ง
อ๋อ
บ่อกุ้งฝอย
ครับผม
ทางนู้นเป็นบ่อกุ้งฝอย
ครับ อืมฝั่งนี้เป็นบ่ออะไรพ่อข้างหน้าเรานี่
เฮ้ย ข้างหน้านี่เป็นบ่อตรงนี้เป็น สำหรับที่ว่าจะ อนุบาลลูกปู
อ๋อ
เมื่อก่อนนี่เอาตรงนี้มาเป็นที่อนุบาลลูกปู
ครับ
พอ อย่างว่าไอ้ที่ว่าโควิดนะ
ครับ
มันก็เลยไม่ได้ทำ
อ๋อ
เพราะว่าขาย ปูพ่อแม่ไปหมดแล้วก็
ครับ
ก็เลยปล่อย
ครับ
ช่วงนี้ อากาศมันร้อน
ครับ
ปูมันก็ตายไปบ้าง
ครับ
นี่เพิ่งจะเริ่มทำบ่อใหม่รื้อใหม่แล้วก็ เอาพ่อแม่พันธุ์มาลงใหม่
โอ้ครับผม
เออ
สายพันธุ์ที่เราเลี้ยงนี่ เป็นพันธุ์อะไรครับพ่อ
ที่พันธุ์นำมาเลี้ยงเนี่ยเราสั่งพันธุ์ พระเทพ
อ๋อเป็นพันธุ์พระเทพเนาะครับพ่อ
ครับ
อืม
พันธุ์พระเทพ
ข้อข้อดีของพันธุ์นี้มันเป็นยังไงพ่อ
พันธุ์พระเทพมันตัวใหญ่
ครับ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่สีงามเนาะ
<laughs> มันทำไมไม่ลงนะ นี่มันตัวใหญ่แล้วก็
โอ้ครับ
นี่ พ่อแม่พันธุ์มันตัวขนาดนี้
โอ้
นี่แม่พันธุ์
ครับผม
นี่ตัวแม่พันธุ์
โอ้
นี่ นี่พ่อพันธุ์
ครับ
นี่
โอ้
จะตัวใหญ่
ครับอืมตัวใหญ่จริงครับ
เออ นี่ตัวแม่พันธุ์ตัวใหญ่
ครับ โอ้ แล้วลักษณะการทำบ่อเหล่านี้ล่ะพ่อ คือเราทำแบบไหนยังไงครับบ่อลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าบ่ออะไรบ่อดินบ่ครับพ่อ
บ่อดินมันเป็นบ่อดินบ่อทำเลี้ยงแบบธรรมชาติเราไม่ต้องไปทำ
อืม
บ่อน้ำใสน้ำอะไรเราเราไม่ไปทำเพราะว่า
อ๋อครับ
เราก็ไม่มีเวลาถึงขนาดนั้น
ครับ
เราก็อายุมากแล้วก็อยากทำแบบ เลี้ยงตามท้องนา
ครับผม
เอามาปล่อยลง บ่อดินแล้วก็ให้มันเหมือนอยู่ในท้องนาเราเหมือนสมัยก่อน
อ๋อจำลองแบบธรรมชาติ
เฮ็ดทำจำลองไว้
อืม
ทำจำลองแบบธรรมชาติ
ครับ
สมัยนั้นเราก็กินปูอยู่ตามท้องไร่ท้องนานะ
ครับผม
ทีนี้เราไม่มี ไม่มีเราก็หา
โอ้
ปูขึ้นมาเลี้ยง
ครับ
มาอนุรักษ์อนุบาลไว้
ครับผม
อนุรักษ์ธรรมชาติไว้
ครับ
จะได้ปล่อย ปูนาแบบ เรียนแบบธรรมชาติ
ครับผม อืมขนาด
ในบ่อนี้เรามี มันก็ไม่มีอะไรมากมายนะ
ครับ
แค่มันมีหญ้าหน่อยแล้วก็มีตบชวามีแหนแดง
ครับผม
แล้วก็ ต่อไปมันก็จะมีต้นข้าวต้นอะไรเราปลูกไว้มันก็จะโตขึ้นมา
อ๋อ
ปูมันก็จะกินแคะกินต้นข้าวมั่งกินหญ้ามั่งกิน รากผักตบมั่ง
ครับผม อืม
พอยาม บ่ายๆเย็นๆแล้วก็เอา หัวอาหารปลาดุกหว่านลงไปหน่อยนึง
อ๋อ
แค่นี้ก็อยู่ได้
ครับพื้นที่เราเลี้ยงนี่มีประมาณเท่าไหร่เนี่ยพ่อ
หนึ่งงานครับ
ประมาณหนึ่งงานเนาะ อืม
หนึ่งงานนี่ก็ทำได้แล้ว
ครับ เหลือกินแล้วเนาะ
ครับไม่ต้องถึงไร่
<laughs>
<laughs> หนึ่งงานและงานกว่า
ครับก็คือหลักๆเราเลี้ยงไว้เพื่ออะไรพ่อ
ๆฮะ
หลักๆเราเลี้ยงไว้เพื่ออะไรเนี่ย
รักๆนี่เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติไว้
ครับ
ต่อไป บ้านเราเนี่ยมันใช้สารเคมีเยอะ
ครับ
ปูในท้องไร่ท้องนาก็ไม่มี
อ๋อ
มันจะสูญพันธุ์
ครับ
แล้วก็เลยไปหาพันธุ์ที่ว่า มันจะเป็นพันธุ์ปูนาได้เราก็ไปหามาเลี้ยงมาปล่อย
ครับ อ๋อ
เพราะว่าให้มันเออเรามองเห็นลูกหลานก็จะได้เห็นว่าเออบ้านตานี่มีปูมีอะไรอะไร
ครับอ๋อฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อกุ้ง
ทางนี้จะเป็นบ่อกุ้งเลี้ยงกุ้งฝอย
โอ้ อันนี้ สระนี่เป็นขนาดสระความกว้างความยาวยังไงเท่าไหร่พ่อ
ขนาดนี่ขนาดหนึ่ง หนึ่งไร่อะ
ครับ
ขนาดขนาดหนึ่งไร่
ครับผม
เรา
พื้นที่หนึ่งไร่
ครับ
อืม
ไอ้นี่กุ้งเราก็ ทีแรกเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปซื้อพ่อแม่พันธุ์หรอก
ครับผม
ไปใส่ตาม บึงตามคลองบ้านเรานี่แหละ
ครับ
ได้มา ห้าโลสิบโลก็มาปล่อยลง
ครับ
แต่ตอนนี้ก็
อืม
<coughs> ตอนนี้ก็รู้ดูว่ามันจะมีลูกลูกกุ้งเยอะแล้ว
ครับ
เราก็ไปหาแหน แล้วก็หาผักแว่นหา บัวอะไรมาปลูก
อ๋อ
พอมันอาศัยอยู่ได้
ลักษณะการทำบ่อกุ้งนี่ทำแบบไหนยังไงพ่อ
อันนี้มันเป็นบ่อเลี้ยงปลาเก่า
อ๋อ
ไม่ได้ทำบ่อ กุ้งจริงๆหรอก
ครับ
ที่จริงนะเขาบอกว่าทำบ่อกุ้งเนี่ยมันเอาแค่ เมตรห้าสิบหรือ สองเมตรแค่นี้อย่างสูงสุดแล้ว
ครับ
แต่นี่มันเป็นบ่อปลานิลเก่า
โอ้
เราเลี้ยงปลานิลก็ใช้ทุนเยอะ
ครับ
ซื้อลูกปลาซื้อหัวอาหาร
ครับ
ก็เลยว่ามันเยอะมันมีอยู่สองบ่อ
ครับ
ก็เลยแยกออก เอาปลานิลไปรวมบ่อเดียว
ครับ
บ่อนี้ว่างเปล่าก็เลยเอากุ้งฝอยมาลง
โอ
ทดลองว่ามันจะได้ผลไหม
้ ครับ ครับ แล้วตอนนี้เป็นไงพ่อ
เพิ่ง เพิ่งจะลงได้ไม่กี่เดือนน่ะ แต่ว่าเรา ดักเอาตุ้มกุ้งดักดูนะมันมีกุ้งแล้ว
อ๋อก็คือเริ่มขยายพันธุ์แล้ว
อ่า
โอ้ ระยะเวลาการเลี้ยงนานไหมพ่อ
ฮะ
กว่ากว่าเราจะเห็นผลเนี่ย
เขาเลี้ยงสี่ห้าเดือนแค่นั้นนะ
อ๋อตัวกุ้งนี่ใช่ไหมครับ
แม่ ที่กุ้งมันจะมันจะออกลูกแล้ว
ครับ
สี่เดือนหรือห้าเดือนเนี่ย
อืมครับ
แต่ว่าไม่มีเวลาที่จะใส่ให้เขา
อ๋อเราเอาไปขายที่ไหนล่ะพ่อ
<laughs> ยังไม่ ยังไม่มีเวลาจับให้เขา
<laughs> เราไปขายที่ไหนครับ
ขายชาวบ้านนี่แหละ
อ๋อคือคือเขาก็มาซื้อเขาก็สั่ง
อ่า ใช่ ถ้าเราไปขายตามบ้านก็ได้เอาไปเขามาสั่งก็
อืม ครับ
จับให้เขาได้แต่มันไม่มีเวลาจับ
อ๋อฝั่งขวานี้จะเป็นบ่อปลานิลใช่ไหมพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวอาหารมาจากไหน
ครับ
บ้าน แบบธรรมชาติ
ครับ
ไม่ได้ให้หัวอาหารเยอะ
อ๋อ
เราก็เอาหญ้าเอาฟางเอาอะไรลงไป บ้างแล้วก็ มันจะได้
อันนี้ขนาดความกว้างความยาวความลึกบ่อนี่เป็นยังไงพ่อ
อันนี้ ขนาดเหรอ
ครับ
ขนาดกว้างสามสิบ
โอ้โห
สามสิบคูณเก้าสิบเมตร
เก้าสิบเมตร
ครับ
สามสิบคูณเก้าสิบเมตรเกือบสองไร่เลยเหรอ
พูดแล้ว
<laughs> เกือบเกือบสองไร่เลยเนาะ
<laughs> เออ
ประมาณไร่กว่า
นั่นแหละ
ครับ โอ
อ้าวปลาทำไมไม่มากิน
้ สระมันกว้างเดี๋ยวมันก็สิมาอยู่ตัว
ธรรมดาปล่อยลงแล้วมันจะมา
ครับ อ
ไม่มากิน
ื มอันนี้ก็คือเราเลี้ยงแต่ปลานิลอย่างเดียวเลยใช่ไหมพ่อ
ปลาตะเพียนปลานิลปลาหมอปลาช่อนอยู่น้ำกันหมด
โอ้ทีนี้แล้วความคิดริเริ่มตอนที่เรามาทำเนี่ยทำไมถึงคิดที่เราจะทำแบบนี้ล่ะพ่อ ถึงไม่ทำแนวอื่น
สมัย สมัยก่อนนาแปลงนี่มันมีแต่นาไม่มีน้ำไม่มีแหล่งน้ำ
อ๋อ
เราก็ได้คิดได้ว่า ข้างบนเนี่ย เรามาขุดบ่อซะบ่อหนึ่ง
ครับ
เผื่อจะได้เก็บน้ำฝนไว้
ครับ
เอาน้ำฝนนี่ลงไปทำนา
ครับ
ตอนแรก
ครับ
ทีนี้ทำขึ้นมาแล้วก็ เราก็ได้ผล
ครับ
ชาวบ้านเขาว่าเอ๊ะตานี่ทำไมมาทำบ่อไว้ข้างบน
ครับ
เราคิดว่าบ่ออยู่ข้างบน เวลา <coughs> เอาน้ำลงไปมันไหล ลงไปข้างล่างได้
อ๋อ
ถ้าเอาบ่อไว้ข้างล่าง
ครับ
เราสูบขึ้นมาข้างบนไม่ได้
ครับอ๋อมันก็เปลืองเปลืองระยะทางเปลืองน้ำมันสูบอีก
เออ <laughs> เปลืองน้ำมันอีกเรา แค่นี้เราก็ปล่อยลงไปข้างล่างได้
ครับโอ
กักตุนไว้ตรงนี้
้ ครับ
ถ้าบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ ปลามันจะมาอยู่ข้างบนเหรอ
ครับ
ปลานี่ขอให้มีแหล่งน้ำสูงเท่าไหร่มันก็ขึ้นไปอยู่ได้
ครับ <laughs>
<laughs> มันความคิดนี่เหมือนกัน
โอ้ ก็ให้มีน้ำเนอะมันบืนไปหมดเนาะ
ขอให้มี <laughs> ไปหมดเลย
อ
ไม่ใช่ว่ามันสูงมันอะไรมันขึ้นไปให้ขึ้นไปดู
ืม ครับ
มันได้กลิ่นน้ำตรงไหนมันขึ้นไปเลย
ครับมันไปตามน้ำไหลเนาะพ่อเนาะ
เออมันมันไม่ได้ นี่มันมาแล้วตอนนี้ <laughs> มันเพิ่งมา
ครับ มันเพิ่งมา โอ้ แล้วทีนี้จุดประสงค์นี่เพื่ออะไรพ่อ
ฮะ
เลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ไว้เนี่ยเพื่ออะไร เลี้ยงไว้ทำไม
คือ เมื่อเมื่อก่อนนี่เราก็มีมีหน่อไม้
ครับ
มีผัก มีถั่วมีมะม่วง
ครับ ครับ
แล้วก็พอถึงหน้ามะม่วงแล้วก็น้ำม่วงเข้าไปขาย
ครับ
พอได้จับจ่ายใช้สอย
ครับ
เออ อะไรมันขึ้นมาหน่อไม้ขึ้นมาหน้าฝนแล้วก็เอาเข้าไปขาย
ครับ
เออมีปลานิลปลาเนินเราก็จับเข้าไปขายด้วย
อืม
ก็พอได้ใช้เป็น
ครับ
เป็น เป็น รายวันเราไปเรื่อย
ครับผม
ๆก็ไม่ถึงว่ากับร่ำรวยเลยเราก็พอได้อยู่ได้กิน
ครับ พออยู่พอกินไป
พอไม่ได้ไม่ได้ซื้อเขา
อืม
ปลาแล้วก็กินในบ่อของเรา
ครับผม
แล้วหน่อไม้อย่างนี้แล้วก็ มันขึ้นมาแล้วก็ตัดไปขาย
ครับ
เหลือขายเราก็ทำหน่อไม้ดองหน่อไม้อะไรไป
โอ้ ครับผม
เออ แล้วอันนี้ก็ พออาศัยก็ได้ มีมะม่วง
ครับ
แล้วก็เลี้ยงไก่ไว้บ้าง
อืมครับ
ไว้ ไม่ได้กินก็ได้ขาย
ครับเหลือขาย
ไม่ขายเราก็ เอาไว้กิน
ครับ
เหลือกินแล้วก็ขายไปบ้าง
อ๋อ ครับผม
มันเยอะมา
อืม
ก็มีอยู่แค่นี้สองตายายอยู่ด้วยกัน <laughs> ทำอะไรมากไม่ได้ตอนนี้อายุมันเยอะแล้ว
ครับ
อายุช่วงนี้มันจะเข้าเจ็ดสิบห้าแล้ว
อืม ครับผม ทีนี้
ก็เลยทำได้แค่นี้แหละ
ครับ
ถ้าทำเหลือไว้ทำนาบ้าง เอ่อทำช่วงที่ตรงทำนาแล้วมันอยู่แค่สามสี่ไร่แค่นี้เอง
ครับผม
ไอ้ขึ้นมาทางนี้มันจะเป็นสวนไปหมดแล้ว
ครับ
เพราะว่า
อืม
สองตายายมันไม่ดีอะไรมากมาย
ครับ
ทำแค่
แค่พอกินเนาะ
พอมีพอกิน
ครับ อืม เอาทีนี้ก่อนจะจากไปพ่อมีความคิดมีแนวความคิดให้สำหรับคนที่อยากจะทำเกษตรไหมพ่อ
ก็อยากจะแนะนำอ่ะแบบว่า คือการแนะนำเนี่ยนะ เราจะแนะนำว่าให้ทำนู่นทำนี่มันไม่ได้
ครับ
ให้ถ้าจะแนะนำก็คือว่าให้มาดูให้มาศึกษา
ครับ
แล้วก็ ถ้าใจชอบแล้วก็ทำ
ครับ
ถ้าถ้าใจไม่ชอบก็ตบบอกแล้วเขาก็ไม่ทำหรอก
ครับ
เราก็เอาเอาเอาที่ว่าเขาจะนี่หนูเนี่ยก็เลี้ยงไว้
อืม
ถ้าถ้ามันมีคนมาซื้อแล้วก็ขายไป
ครับ เราขายยังไงล่ะพ่อเนี่ย
ขายถ้าทำเป็นหนูถอนขนถอนอะไรฟักตับไตไส้พุงออกแล้วก็กิโลละสองร้อย
โอ้ ก็อยู่ได้
ถ้าขายเป็นๆมันก็ขายร้อยห้าสิบกิโลหนึ่ง
ครับผม โอ้
เออก็พอมันไม่รู้จะทำอะไรก็เราไม่มี
พอมีรายได้เนาะ
ไม่มีการมีงานอะไรทั้งไม่มีหลักอาชีพอะไรแล้วก็ต้องทำอาชีพทำไร่ทำนาทำสวน
ครับผม
แล้วก็ผสมผสานไปอย่างนี้แหละ
ครับ
ให้มันมีหลายๆอย่าง
อื
หน้าร้อนมีอะไรมีปลา
ม ครับ
หน้าฝนมีอะไร
ครับ
มีผลไม้มีผักอะไรอย่างนี้พอเสริมๆกันไป
ครับ ครับ
ก็แค่นี้ก็พออยู่ได้นะ
อืม ครับผม
เออ
โอเคครับผม วันนี้นะครับ
ถ้า ถ้าอยากแนะนำว่าลูกหลานอยากจะทำหรือพี่พี่น้องๆอยากจะทำก็คิดว่าตัวเองขยันแล้วก็ทำได้
ครับผม
ไม่เป็นไรทำได้ทำได้ทุกอย่างทุกคน
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันอยู่ที่ใจรัก
ครับ
ถ้าจะแนะนำมาให้ไปทำอย่างนั้นอย่างนี้นะเขาก็ไม่เอาหรอก <laughs> ให้มาดูว่าเออตาที่เขาทำอะไรวะอะไรต้องมาดูเอง
อืม <laughs> ครับ อืม ครับก็คือต้องศึกษาเรียนรู้กันไปเนาะ
เออ นั่นแหละ
ครับผม
อะไรก็ต้องมาศึกษาก่อน
โอเคครับ วันนี้นะครับนัดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ แล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่านัดนะครับ จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ไปเยี่ยมชมสวนเกษตรที่ไหนต่อนะครับ วันนี้นะครับนัดนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณลุงชวนนะครับที่ให้โอกาสนะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่านัดจะไปที่ไหนต่อวันนี้นัดแล้วก็ลุงชวนนะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ